สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวานะคะ เป็น Account Executive เอ่อบริษัทโฆษณานะคะ จริงๆ ตอนนี้ก็กำลังมีความคิดว่าอยากจะสร้างบ้านนะคะ แล้วก็เอ่ออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเร็วๆนี้ค่ะ ก็คือมีบ้านหลายสไตล์ที่ชอบเหมือนกัน พยายามดูอยู่ว่าตัวเองชอบแบบไหน หาดูตาม Pinterest หรือว่าหาแบบที่ถูกใจที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ คือด้วยความที่ว่าเป็นคนช่างเลือกอะนะคะ แล้วก็เป็นคนแบบว่าเห็นอะไรที่แบบถูกใจมากกว่า ก็อยากจะแบบอยากได้แบบนั้น ก็เลยเอ่ออาจจะกังวลนิดนึงว่าช่างเขาจะทำไม่ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่าเขาจะไม่โอเคหรือเปล่าที่เราจะแบบมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีมากค่ะแบบนั้นคือดีมากเลย เพราะว่าเอ่อเป็นมันจะได้ได้ที่ถูกใจเราด้วย แล้วก็อืมถูกใจคนที่ อยู่ในบ้านด้วยอะค่ะ
ร่วมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี สมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษตลอดทั้งงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo สองพันยี่สิบสี่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้ Impact ฮ หก เมืองทองธานี
แล้วมาพบกันที่งานนะคะ
จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน